หมักเทนเดอร์ครับ 50 ไร่ ใช้เทนเดอร์2ลังครับผม
สวัสดีครับพี่น้องวันนี้ลุงเขียวเที่ยวทุ่งพาพี่น้องมาดูการหมักเทนเดอร์นะ
วันนี้ ทำการหมักเทนเดอร์ใช้รถ ฉีด นาแปลงนี้50 ไร่นะครับ ทำการหมักเทนเดอร์วันนี้
หลังจากที่เราผสม เทนเดอร์ ลงกับน้ำในอัตราส่วน1ลิตร ผสมน้ำได้100ลิตร นะครับ เราก็สามารถผสมได้2ลิตร ต่อน้ำ200ลิตรนะครับ ตอนนี้เราก็จะทำการฉีดพ่นนะครับโดยการใช้ รถนะครับฉีดพ่นให้ทั่วบริเวณแปลงนา ให้ฉีดให้ทั่วเพื่อให้ฟางที่จมอยู่ที่เรามาตีฟางย่ำฟางไว้แล้วนะครับให้ ฟางย่อยสลายนะครับกลายเป็น ปุ๋ยอย่างดีตามธรรมชาตินะครับเพิ่มจุลินทรีย์เพิ่มออกซิเจนในน้ำนะครับ ทำให้ดิน ร่วนซุยนะครับมีฮิวมิกในส่วนผสมของ เทนเดอร์นะครับทำให้ดินจะกลายเป็นสีดำแล้วก็มีจุลินทรีย์นะครับสังเกตเวลาเรา ทำการ หมักไว้7 วันนะครับเรามาย่ำฟางตีดินอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะให้เม็ดข้าวดีดข้าวเด้งนะครับที่หล่นอยู่ในพื้นดินฝังดินอยู่ในลึกๆนะครับให้ ลอยขึ้นมาเมื่อลอยขึ้นมาแล้วก็ทำการหมักไว้อีก3 วันนะครับถึง5 วัน รวมแล้วทั้งสิ้นก็จะประมาณ10 วันหรือ12 วันนะครับ เพื่อให้ข้าวดีดข้าวเด้งนะครับเม็ดหญ้าวัชพืชทุกชนิดย่อยสลายไม่สามารถที่จะงอกขึ้นมาได้ นะครับหลังจากนั้นผ่านไปนะครับเราก็เอาน้ำออกนะครับคัดน้ำ ปล่อยน้ำทิ้งนะฮะแล้วก็ชักล่อง นะครับ ทำเทือกชักล่องหว่านข้าวได้เลยนะครับก็จะทำให้ ข้าวที่หว่านลงไปนะครับได้ กินอาหารนะครับกินแร่ธาตุนะครับจุลินทรีย์ในดินซึ่ง มี การย่อยสลายจาก เทนเดอร์นะครับก็จะทำให้วัชพืชแร่ธาตุนะครับวัชพืชที่อยู่ในนาไม่ว่าจะเป็นฟางเป็นตอซังหญ้านะครับที่ตกค้างในนาก็จะย่อยกลายเป็นปุ๋ยอย่างดี ทำให้ต้นข้าวแตกหน่อนะครับแทงยอดขึ้นเร็ว นะครับขึ้นเสมอนะครับเพราะว่าได้อาหารอย่างดีนะครับและที่สำคัญครับพี่น้องเวลา ไปดูนะครับใกล้ๆเนี่ยก็จะเห็นขุยไส้เดือนนะครับขึ้นเต็มเลยนะครับนั่นหมายความว่า เทนเดอร์ของเรานะครับไม่เป็นอันตรายต่อสิ่งแวดล้อมนะครับไส้เดือนจุลินทรีย์ก็จะไม่ตายนะครับ กบเขียดนะครับก็จะกลับมาอาศัยเนื่องจากว่า เป็นธรรมชาตินะครับความคืนความอุดมสมบูรณ์ให้กลับคืนตามธรรมชาติกบเขียดอึ่งอ่างปูปลานะครับก็จะเข้ามาในทุ่งนาของเรานะครับจะทำให้ อุดมสมบูรณ์นะครับความอุดมสมบูรณ์กลับคืนมาพลิกพื้นดินนะครับท้องนาของเราให้กลับมาเป็นเกษตรอินทรีย์ ซึ่งปกติถ้าเราใช้สารเคมีนะครับไม่ว่าจะเป็นยาฆ่าหญ้ายาฆ่าแมลงเชื้อราหนอนอะไรก็แล้วแต่นะครับ ฉีดในข้าวเนี่ยนะครับจะทำให้ มีสารเคมีสารพิษตกค้างในดินนะครับทำให้ต้นพืชของเราอ่อนแอนะครับทำให้ เป็นโรคเป็นภัยนะครับต้องฉีดยานะครับทำให้เกิดปัญหาค่าใช้จ่ายนะครับต้นทุนที่สูงทำให้ชาวนาขาดทุน วันนี้ครับเรานะครับเกษตรอินทรีย์นะครับใช้3เกลอนะครับในการรณรงค์ลดละเลิกใช้สารเคมีนั่นก็คือ เกลอที่1นะครับก็คือสารย่อยสลายฟางข้าวเทนเดอร์นะครับ ราคา1ลิตรนะครับ390 บาทนะครับพี่น้องหาซื้อได้ตามตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศนะครับหรือจะโทรสั่ง ที่ลุงจรูนนะครับตอนนี้ที่อำเภอสามโก้ก็มีเป็นตัวแทนของลุงเขียวนะครับ ทั่วประเทศนะครับหรือจะสั่งจากลุงจรูนคนนี้เลยนะครับ
ครับวันนี้ก็ เรียบร้อยครับหมักเทนเดอร์วันนี้50ไร่เป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวอีกประมาณ3วัน จะทำการกลับหน้าดินอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวเราจะมาติดตามกันอีกครั้งนะครับ